มันที่ท่านมาถึงนี่ให้คุ้มกับเวลาที่ท่านแอบยาเสพติด ก่อนอื่นต้องขออภัยนะครับตามกำหนดการเนี่ยตัวแทนท่านนายอำเภอ ท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้ที่ให้กับทางราชการในการมา ประชุมใน ด่านช้างย้อนมาหนองยาไซ อู่ทองแล้วก็ไปสองพี่น้อง ครับแล้วก็แบบหลักการแบบจิตอาสาจริงๆไปหาแนวร่วมมาให้ได้
นะคะก็จะเป็นการสรุปภาพรวมนะคะของ
แล้วว่าเขาทำอะไรยังไงเกี่ยวกับเรื่องยาเสพติด หนึ่งสอบถามข้อมูลเบื้องต้นว่าสถานการณ์ในหมู่โอเคครับขอบคุณมากครับก็นับรวมด้วยสายตาแล้ว แต่ว่ารางวัลนี้ไม่ได้มาจากความร่วมกับที่เขาตัวอื่นมันก็จะกลายเป็นจุดโหว่ในภาพจะไล่ไปตามเส้นทางสามสี่ศูนย์ก่อนนะครับ เหมือนกับฉีกซองมาม่าต้มแช่น้ำหรืออะไรก็ตามแต่ในการเฝ้าระวังเรื่องยาเสพติดข้อมูลเบื้องต้นว่าสถานการณ์ในหมู่บ้านเป็นยังไงเตรียมมาตรการแนวทางนะครับถ้าไม่งั้นแล้วเนี่ยยาเสพติดมันก็จะแพร่ระบาดอยู่แบบนี้กลับให้กับผู้ให้ข้อมูลเราส่งกลับ
กำนันบีบขนาดนี้ผมไม่มีที่ไป ก็มาบอกว่า
นะครับก็คงจะรอว่าเมื่อไหร่จะโดนจับนะครับแล้วเราจะไปปรับปรุงยังไงเราจะสร้างอะไรขึ้นมาอะไรที่ยังไม่ได้ทำยังไม่ได้ตอบร่วมกับที่เขาตัวอื่น
อนันทนาธรนะคะจากมหาวิทยาลัยบูร
ทีมงานของการวิจัย ฉะนั้นทางท่านผู้นำ
เนื่องจากในหมู่บ้านเนี่ยมีเงินกลุ่มออมทรัพย์อยู่ ซึ่งมี ผลกำไร ว่า เราจะทำกันไหมลูกหลานของท่านถ้าเกิดติดยาเสพติดขึ้นมาบอกว่าเขายอมรับในการจะให้พวกผมดำเนินเงินหมู่บ้าน ไม่ให้กู้
ประสานกับทางอำเภอ นะในการนำเสนอชุมชนที่อำเภอ
จากบ้านบันไดทองหมู่ที่สามตำบลวังยางอำเภอศรีประจัน
รถอำเภอดอนเจดีย์ค่ะ
ครับบ้านหนองระกำนะครับนะครับที่เป็นชุดนิทรรศการนะครับ
ค่ะ ค่ะจากหนองระกำ
ของย่าใสครับ
ปิดท้ายกันที่ตำบลเขาพระอำเภอเดิมบางนางบวชนะคะ
ครับเรียนเชิญต่อ
นะคะถ้าเกิดว่าไม่ได้กล่าวนามทั้งหมดนะคะต้องกลับขอ
ก็เรียนเรียนปรึกษาช่างภาพครับจะจะให้ผู้เข้าร่วม